สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P สุรเชษฐ์ชุดคลิปที่จะทำให้ทุกท่านไปรู้จักกับโรค Asperger's Syndrome กันอย่างรอบด้านนะครับ แล้วก็ ในทุกๆด้านทุกๆแง่มุมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปตอนที่ 11 ครับ มีชื่อตอนว่าประโยชน์จากงานศิลปะประเภทภาพถ่ายครับ คืออย่างนี้ครับ คือผมมองว่างานศิลปะทุกประเภทนะครับ มันก็มีข้อดีหมดนะครับ คืองานศิลปะเนี่ยผมมองว่าจะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน ก็คือเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มจินตนาการนะครับ คือแอสเพอร์เกอร์หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของจินตนาการได้ อาจจะมีเขาเรียกว่าจินตนาการไม่เก่งได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เป็นนะครับ ส่วนใหญ่แอสเพอร์เกอร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่จินตนาการดี คือถ้าเป็นเนี่ยจะเป็นกลุ่มออทิสติกที่เป็นหนักๆมากกว่าที่จะมีปัญหาเรื่องจินตนาการนะครับแอสเพอร์เกอร์ส่วนใหญ่จะจินตนาการดี แต่ว่าความยืดหยุ่นอันนี้ใช่นะครับ ส่วนใหญ่เป็นกันหมดเนาะ ซึ่งงานศิลปะจะมาช่วยเราตรงนี้นะครับ งานศิลปะเนี่ยจะมาช่วยเรื่องของความยืดหยุ่นเนาะว่าให้เราเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้แต่ว่างานศิลปะเนี่ยผมมองว่าทุกประเภทมีประโยชน์หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการวาดภาพนะครับก็มีประโยชน์ หรือว่าด้านพวกอะไรประติมากรรมประเภทแบบ ปั้นนะครับ เครื่องปั้นดินเผาอะไรพวกนี้ <laughs> ไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผาก็ได้ เอาเป็นแค่ปั้นดินน้ำมันก็ได้นะครับ ก็มีประโยชน์ละ ปั้นดินน้ำมันนี่ก็มีประโยชน์เรื่องของการฝึก fine motor skill ด้วยอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็เป็นงานศิลปะที่ผมไม่ได้ถนัด ที่ผมถนัดอ่ะจะเป็นงานศิลปะประเภทภาพถ่ายครับ ไอ้วาดภาพเนี่ยผมไม่ถนัดเลยนะครับ ไม่ชอบเลยนะครับ หรือว่าพวกปั้นอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ถนัดเลยนะ แต่ว่าผมถนัดเรื่องของ ภาพถ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ตรงกันครับกันนะครับกัน เล่าประสบการณ์ตรงกันนะครับ จากงานศิลปะประเภทภาพถ่ายว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ มันช่วยเหลือผมอย่างไรนะในการที่จะมาฝึกพัฒนาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าในเรื่องนี้แหละในเรื่องประโยชน์ของงานศิลปะประเภทภาพถ่ายครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยงานศิลปะเนี่ยผมมองว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีประโยชน์เนาะไม่ว่าจะประเทศ <laughs> อีกแล้วไม่ว่าจะประเภทนะครับอะไรก็ตามนะครับ มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเนาะเอาเป็นว่าท่านลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกัน แต่ผมจะมาเล่าในแง่ของภาพถ่ายในการถ่ายภาพ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นช่างภาพเหมือนกันนะผมชอบถ่ายภาพก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเลือกที่จะมาเป็นสายช่างภาพด้วยเนาะเป็นช่างภาพมือสมัครเล่นครับก็ไม่ได้ถึงขนาดอะไร อาจจะมีรับจ้างบ้างนะครับมีรับจ็อบบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดที่แบบเป็นโปรมืออาชีพขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นเหมือนกัน แต่ว่า เราก็ฝึกพัฒนากันได้เนาะแต่ว่าผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงในแง่ของงานศิลปะประเภทภาพถ่ายครับที่เหลือเนี่ยท่านลองเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับ ลูกหลานท่านดูแล้วกันนะครับ ว่าลูกหลานท่านเนี่ยอาจจะเหมาะกับงานศิลปะประเภทอื่นครับ ผมจะขอเล่าเรื่องของผมที่มีต่อการถ่ายภาพให้ฟังนะครับ คือตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เป็นคนไม่ชอบถูกถ่ายด้วยเนาะก็คือผมรู้สึกว่ามันเสียเวลา เวลาเรากำลังไปเที่ยวชมวิวกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบเราจะต้องมาถ่ายภาพอะไรมันเสียเวลาเนาะ แล้วตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ชอบถูกถ่ายด้วย เพราะว่าเราเป็นคนโพสท่าไม่เป็นนะเราเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร acting ในการโพสท่าไม่เป็น แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบมองกล้องด้วยเนาะ ไม่ชอบสบตากล้อง ก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบถ่ายภาพ ไม่ชอบถูกถ่ายภาพ แล้วก็ไม่ชอบถ่ายภาพคนด้วยตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าเป็นคนชอบบันทึกเรื่องราวครับ อันนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเป็นคนชอบบันทึกเรื่องราวเก็บไว้ในความทรงจำนะ เพราะว่าถ้าเกิดความทรงจำเราล้วนๆเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาออกมาให้คนอื่นเห็นได้ มันจะทำได้แค่อยู่ในหัวเราเนาะ นั่นแหละ จนกระทั่งถึงชั้นม.2 พอถึงชั้นม.2 ปุ๊บเนี่ยผมก็มีความรู้สึกแบบว่าอยากบันทึกเรื่องราวของเพื่อนเอาไว้ ผมก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพ เวลาแบบไปเที่ยวกับเพื่อน ไปทัศนศึกษากับเพื่อนแบบนี้เราก็ถ่ายภาพเพื่อนเก็บเอาไว้ ก็นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ชอบถ่ายภาพ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะก็คือจับกล้องเนาะเป็นกล้อง compact นะกล้อง compact สมัยก่อนนะก็ไม่ถูกๆไม่กี่พันนะครับก็เป็นเล่นตั้งแต่ Canon แล้วก็มา Sony นะครับเป็น compact ของ Canon Sony อย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้เนาะก็คือแบบเวลาไปถ่ายภาพไปที่ไหนมาไหนกับเพื่อนเงี้ยก็ถ่ายเก็บเอาไว้ไปทัศนศึกษากับเพื่อนก็ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นการบันทึกเรื่องราวอย่างหนึ่งนะ ก็สมัยนั้นใช้กล้อง compact แต่ถ้าเป็นสมัยนี้กล้อง compact ก็ไม่มีแล้วนะครับคนไม่ใช้แล้วใช้กล้องมือถือแทนแล้วนะครับกล้องมือถือสมัยนี้มันดีแล้วมันดีเทียบเท่า หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเนาะทีนี้เนี่ยตั้งแต่ชั้นม.3 เนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายภาพแล้วครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพวิวนะถ่ายภาพพวก landscape ถ่ายพวกสถานที่นะไม่ค่อยชอบถ่ายคน เพราะว่าถ่ายคนเนี่ยมันยากสำหรับผมที่ผมอ่ะจะต้องคอยจัดองค์ประกอบภาพ จะต้องคอยแบบเอาใจแบบ จะต้องคอยแบบเอ้ยแบบโพสท่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันยากสำหรับผมไงที่ว่าผมจะต้องมานั่งคิดมันซับซ้อนเกินไปอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าถ่ายคนมันยากนะครับก็เลยไม่อยากถ่ายคน ก็เลยถ่ายแบบนั้นแหละก็คือถ่ายพวก landscape เป็นหลักเนาะหลังจากนั้นก็เป็นสาย landscape เรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นสาย landscape แล้วทีนี้เนี่ย ในช่วงม.3 ม.4 เนี่ยได้มีคนมาบอกผมว่างานศิลปะประเภทหนึ่งก็คือภาพถ่ายภาพถ่ายถือว่าเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งคุณอยากเอาจริงเอาจังเรื่องการถ่ายภาพไหมคำตอบของผมก็คืออยากเอาจริงเอาจังเพราะผมชอบเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่า เราอยาก เน้นเรื่องของการถ่ายภาพให้ดี อยากพัฒนาด้านนี้ เราจะต้องเน้นเรื่องของการถ่ายทอดความรู้สึก เพราะภาพถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้สึกนะภาพถ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งที่ถ่ายทอดความรู้สึกไปให้คนอื่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาจัดการเรื่องความรู้สึกของเราว่าแบบเราจะต้องถ่ายยังไงนะให้มันแบบถ่ายทอดความรู้สึกให้คนอื่นได้ เขาบอกว่าภาพถ่ายที่ดีก็คือภาพถ่ายที่ถ่ายทอดความรู้สึกให้กับคนอื่นได้นั่นเองอะไรแบบนี้ คือภาพถ่ายที่ดีอ่ะตามภาษาของพวกศิลปินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาพถ่ายที่มีจิตวิญญาณนะครับ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่ะเนาะอะไรเงี้ยเป็นภาษาแบบพวกติดๆหน่อยเขาใช้กันว่าภาพถ่ายมีจิตวิญญาณอะไรเงี้ยมีจิตวิญญาณของการถ่ายภาพอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจว่าตั้งแต่นั้นมาก็คือเรามาเน้นพัฒนาด้านการถ่ายภาพเลย แล้วก็ฝึกฝนเรื่องของการถ่ายภาพ หลังจากนั้นก็ฝึกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์บ้างเปลี่ยนกล้องบ้างเป็นกล้องที่ดีขึ้น เป็นกล้องที่โปรมากยิ่งขึ้นนะครับจากกล้อง compact ก็เป็น DSLR ครับแล้วก็เป็น mirrorless อะไรแบบนี้เนาะอะไรแบบนี้ครับก็เลยแบบพัฒนาต่อมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วเราก็พัฒนาฝีมือของเรามามากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับ ก็นี่ก็คือที่มาที่ไปเนาะที่ผมเป็นคนชอบถ่ายภาพนะก็เล่าให้ฟังเนาะแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าแบบเวลาเราจับภาพถ่ายเนี่ยมันจะมีความสุขนะเวลาคนที่เขาสอนเราเนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนจะถ่ายต้องคิดก่อนคิดให้ดีก่อนถ่ายนะครับคิดให้ดีที่สุดก่อนที่จะลงมือถ่ายอะไรแบบนี้นะมันก็จะช่วยเป็นการฝึกเรื่องของความคิดของเราเรื่องของจินตนาการของเราด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของมุมมองของเราเรื่องของ vision ของเราด้วยอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเราก็ต้องมี vision ที่ดีเนาะคือเราก็ต้องแบบเรียกว่า vision เราต้องดีก่อนแล้วเราค่อยลงมือกดถ่ายภาพอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าประโยชน์ของเรื่องของการถ่ายภาพนะครับผมมองว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันมีประโยชน์กับผมนะครับมีประโยชน์กับผมเนี่ยสองอย่างใหญ่ๆอย่างแรกก็คือฝึกเรื่องของความยืดหยุ่นอย่างที่สองคือฝึกเรื่องของจินตนาการครับสิ่งแรกนะครับที่ช่วยฝึกเรื่องของความยืดหยุ่นให้กับเรานะครับในแง่ของการถ่ายภาพก็คือมันช่วยฝึกทำให้เราเนี่ยรับฟังความเห็นของคนอื่นมากยิ่งขึ้นครับ คืออย่างนี้ครับทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะสร้างอะไรได้เราจะต้องเสพก่อนใช่ป่ะคือ เราจะต้องเสพการถ่ายภาพให้ได้เยอะๆก่อนนะเราจะต้องเสพรูปภาพก่อนนึกออกไหมเราจะต้องแบบดูภาพของคนอื่นภาพคนที่เป็นไอดอลของเราภาพของช่างภาพที่เป็นไอดอลของเราภาพถ่ายที่สวยๆภาพถ่ายที่ดีๆก่อนนึกออกไหมแล้วเราเนี่ยถึงจะสามารถถ่ายภาพเก่งๆได้เพราะว่าถ้าอย่างนั้นอะเราจะไม่มีต้นแบบที่ดีไงเราจะไม่มีไอดอลเรียกว่าไม่มีไอดอลในการที่จะใช้ในการที่จะมาพัฒนาตัวเราเองอะไรแบบนี้เราจะไม่มีต้นแบบของภาพถ่ายที่ดีในเมื่อเราไม่รู้ว่าภาพถ่ายที่ดีเป็นอย่างไรเราก็จะถ่ายภาพให้ดีไม่ได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละก็คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยต้องรับฟังคนอื่นมากยิ่งขึ้นคือเราจะต้องฟังความเห็นของช่างภาพที่เขาเก่งช่างภาพที่เป็นไอดอลเราช่างภาพที่เขาเป็นมืออาชีพที่เขาเก่งกว่าเราเราจะต้องฟังความเห็นจากเขาเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รับฟังความเห็นจากเขาเนี่ยเราก็จะมาพัฒนาตัวเราเองไม่ได้เพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยเราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเอาเขาเรียกว่าไงเอาแต่ความคิดของตัวเองใช่ป่ะเราเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่นอ่ะใช้แต่ความคิดตัวเองทุกอย่างต้องเป็นดั่งใจฉันมันก็จะเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกครับมันจะต้องรับฟังคนอื่นมากยิ่งขึ้นเราจะต้องรับฟังช่างภาพคนอื่นมากยิ่งขึ้นต้องรับฟังความเห็นของคนอื่นมากยิ่งขึ้นเนาะเพื่อที่จะเอามาพัฒนาตัวเราเองอันนี้คือข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของการฝึกความยืดหยุ่นจากการรับฟังคนอื่นเนาะอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่มันช่วยในการฝึกเราถ่ายภาพมากเราต้องฟังความเห็นของคนอื่นให้เยอะๆโดยเฉพาะคนที่เก่งกว่าเรานะแล้วเราจะพัฒนาได้ถ้าเราไม่ฟังนะครับมันก็จะทำให้เราพัฒนาไม่ได้นั่นเองเราก็จะติดอยู่แต่ในกับดักของเราเนาะอย่างที่สองนะครับที่ช่วยเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับก็คือช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ยึดติดกับทฤษฎีครับคืออย่างนี้ครับคือแอสเพอร์เกอร์หลายๆคนเนี่ยเป็นกันเยอะก็คือชอบยึดติดแต่อะไรที่เป็นทฤษฎีที่เป็นหลักการนะคือด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบนี้มันจะชอบคิดอะไรที่เป็นเหตุผลนะเป็นหลักการเป็นออเดอร์นะครับเป็นอะไรที่แบบนึกออกมามีทฤษฎีแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยมีทฤษฎีรองรับนะครับหรืออะไรก็เป็นไปตามกฎตามทฤษฎีเป๊ะๆตามหลักการเป๊ะๆอะไรแบบนี้แอสเพอร์เกอร์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันนะทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือพวกนั้นอ่ะมันเป็นในเชิงตรรกะในเชิงเหตุผลในเชิงคอมพิวเตอร์เนาะแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นกับทุกอย่างไงเพราะว่านั่นแหละก็คือเขาไม่ยืดหยุ่นมันก็เลยยึดติดแต่อะไรแบบนั้นเนาะทีนี้เนี่ย การถ่ายภาพนะครับมันคืองานศิลปะงานศิลปะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องยึดตามทฤษฎีนะงานศิลปะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามนั้นนะไม่จำเป็นต้องไปตามทฤษฎีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็จะช่วยเรานะในการที่จะ คิดใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยยึดตามทฤษฎีแต่กลายเป็นว่าเราจะมีวิธีคิดที่ว่า เราจะใช้ทฤษฎีเป็นแค่พื้นในการยืนเท่านั้นก็คือใช้ทฤษฎีเป็นแค่จุดอ้างอิงอ่ะเป็นพื้นในการยืนเท่านั้นแต่สุดท้ายเวลาถ่ายภาพจริงๆเนี่ย เราจะไม่ใช้ทฤษฎีกันแล้วนะครับเราจะใช้ความรู้สึกในการถ่ายเราจะใช้ความรู้สึกว่าอันนี้มันสวยอันนี้มันใช่นะมุมนี้มันสวยนะเอ้ยอันนี้มันเข้าตานะถ่ายจบไม่ต้องไปคิดเรื่องทฤษฎีแล้วนะครับก็คือใช้ทฤษฎีเป็นแค่พื้นเป็นเครื่องมือในการช่วยเท่านั้นเองทฤษฎีจะมีประโยชน์แค่นี้สำหรับงานศิลปะเนาะงานศิลปะประเภทอื่นผมไม่แตะนะอันที่พูดถึงงานศิลปะประเภทภาพถ่ายนะทฤษฎีจะเป็นแค่เครื่องมือในการช่วยเท่านั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทฤษฎีที่เราชอบรู้จักกันน่ะเกี่ยวกับการถ่ายภาพเช่นพวกอะไรอ่ะเครื่องมือช่วยแบบกฎ3ส่วนจุดตัด9ช่องอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ช่างภาพมักจะรู้จักกันเนาะแล้วก็ช่างภาพมักจะใช้กันเพราะว่ามันเป็นเชิงทฤษฎีที่เอาไว้เป็นเครื่องมือในการช่วยเวลาถ่ายภาพเนาะแต่ว่าในชีวิตจริงอะครับมันไม่จำเป็นต้องไปตามนี้ไงมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไปตามกฎ3ส่วนต้องเป็นตามจุดตัด9ช่องอะไรมันไม่จำเป็นไงเวลาเราถ่ายภาพถึงมันจะไม่เป็นไปตามกฎ3ส่วนแต่ถ้ามันถ่ายแล้วมันสวยองค์ประกอบมันใช่จบแค่นั้นเองนะครับองค์ประกอบมันใช่ก็คือจบแล้วนะครับถ่ายภาพสวยก็คือจบแล้วไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปตามทฤษฎีของมันเป็นหลักเนาะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันช่วยได้ครับก็คือประโยชน์ของการถ่ายภาพก็คือนี่แหละมันช่วยทำให้เราไม่ยึดติดกับทฤษฎีนะก็คือเราใช้ทฤษฎีเป็นแค่พื้นในการยืนในการอ้างอิงเท่านั้นแต่สุดท้ายเอาจริงอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้มันขนาดนั้นนะครับเราก็ใช้ความรู้สึกของเราเป็นหลักในการถ่ายภาพมากกว่าภาพสวยก็คือจบแต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยภาพสวยองค์ประกอบใช่ทุกอย่างดีหมดแต่ว่าไม่เข้าอะไรกับทฤษฎีสักอย่างหนึ่งเลยก็ถ่ายได้เหมือนกันนะก็จบได้เหมือนกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทฤษฎีแม้แต่นิดเดียวเลยแต่ว่าถ้าเกิดมันถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกได้ก็คือจบครับแค่นั้นเองนะนี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของงานศิลปะประเภทภาพถ่ายครับแล้วก็นี่คือประโยชน์ทั้งสองอย่างครับที่ผมได้พูดในวันนี้นะก็คือประโยชน์ที่เรื่องของไม่ยึดติดกับทฤษฎีกับเรื่องของที่ว่าเราต้องฟังคนอื่นด้วยอันนี้ก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งที่ช่วยเรื่องของความยืดหยุ่นนะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกลุ่มแอสเพอร์เกอร์ได้จากงานศิลปะประเภทภาพถ่ายครับ ทีนี้เนี่ยประโยชน์ข้อแรกก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นใช่ไหมครับอย่างที่2ที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์ก็คือเรื่องของการเพิ่มจินตนาการให้กับเราครับ ถามว่าภาพถ่ายเนี่ยการถ่ายภาพเนี่ยอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมผมมองว่า vision ครับ vision คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิสัยทัศน์นะมุมมองอ่ะ จะเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือ vision อ่ะก็คือวิสัยทัศน์นั่นแหละ <laughs> ผมมองว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับช่างภาพช่างภาพเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เราเวลามาสู้กันเวลาเราประกวดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมักจะมาตัดสินกันไอ้ตรงวิสัยทัศน์เนี่ยแหละครับว่าใครทำได้ดีกว่าใครเนาะใครมีมุมมองที่ดีกว่าใครอะไรแบบนี้เนาะซึ่งวิสัยทัศน์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมันต้องมาจาก ชั่วโมงบินด้วยมาจากประสบการณ์ด้วยนะแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือมันมาจากจินตนาการด้วยนะครับคืออย่างผมตอนเด็กๆตอนสมัยก่อนที่ผมหัดถ่ายภาพใหม่ๆเนี่ยผมจะถ่ายไว้เยอะๆเลยจะถ่ายแบบเห็นอะไรก็ถ่ายกดถ่ายกดถ่ายแล้วก็ถ่ายไว้เยอะๆเลยเพื่อสำรองภาพเอาไว้แล้วสุดท้ายยังมาคัดเลือกที่หลังอันนี้คือ vision เรายังไม่ดีพอแกเพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายหลายๆแบบหลายๆมุมเพื่อสำรองภาพเอาไว้แต่พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมจะไม่ทำอย่างนั้นละผมจะคิดก่อนถ่ายละ เราจะมาปรับ เราจะใช้จินตนาการของเราอะมาแบบมาปรับ vision ของเราอีกทีหนึ่งเนาะคือพอเรามีจินตนาการที่ดีปุ๊บมันก็จะทำให้เราเนี่ยมี vision ที่ดีจินตนาการที่ดีส่วนหนึ่งก็มาจากต้นแบบที่ดีก็คือมาจากภาพถ่ายที่เราชอบเขาเรียกว่าอะไรต้นแบบไอดอลเราภาพถ่ายที่ดีก่อนแล้วเราก็จะเอาของเขามาจินตนาการแล้วก็มาประยุกต์ใช้ต่อมันก็จะมาส่งเสริม vision ของเราให้ดียิ่งขึ้นแบบนี้ครับพอตอนโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็คิดก่อนถ่ายแล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะภาพถ่ายจะไม่เฟ้อละจะถ่ายแบบ คิดก่อนเห็นมุมนี้ใช่ไหมมุมนี้ไม่ใช่ก็เปลี่ยนมุมอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยกดถ่ายอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ภาพถ่ายที่มีมุมสวยๆโดยที่แบบไม่ต้องเฟ้อไม่ต้องใช้ภาพถ่ายหลายมุมมากขึ้นนั่นเป็นเพราะว่า vision ของเราดีขึ้นครับ คือ vision ของเรามุมมองในการถ่ายภาพของเรามันดีขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ถ่ายภาพที่แบบมีมุมมองที่เหนือกว่าคนอื่นได้อะไรแบบนี้นะแต่ผมก็ยังไม่ได้เก่งนะครับผมบอกก่อนผมเคยประกวดภาพก็ยังไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันนะแค่ว่าเราเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเราเปรียบเทียบให้ฟังว่าจากเดิมเราไม่ดีจนกระทั่งตอนนี้เราดีขึ้นแค่นั้นแต่ถามว่าถ้าเราไปเทียบกับคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะโอ้ยเรายังสู้เขาไม่ได้ครับชั่วโมงบินเราก็สู้เขาไม่ได้ vision เราก็ยังไม่ดีขนาดนั้นนะนั่นแหละเราก็ต้องฝึก vision ของเราต่อไปซึ่งการฝึก vision ของเราอ่ะมันส่วนหนึ่งมันมาจากประสบการณ์แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากจินตนาการของเรานะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็คือการฝึกถ่ายภาพมันก็เป็นข้อที่2ไปนะครับก็คือช่วยฝึกเรื่องของจินตนาการนะครับทำให้เราเนี่ยมี vision ที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเป็นช่างภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับเนาะ โอเคครับนี่คือประโยชน์หลักๆที่ผมเห็นว่ามันมาจากการถ่ายภาพครับซึ่งผมมองว่ามันก็คือเป็นประโยชน์จากงานศิลปะประเภทหนึ่งแหละ ท่านหลายๆคนก็ลองเอาสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ที่เป็นประสบการณ์ตรงของผมอะลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับลูกหลานของท่านดูแล้วกันนะเพื่อจะเอาไปพัฒนานะไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะประเภทอะไรก็ตามนะครับผมมองว่ามันดีหมดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจจะต้องเป็นงานศิลปะที่น้องชอบด้วยหรือว่าเป็นงานศิลปะที่คนเป็น Asperger's Syndrome เนี่ยชอบด้วยเนาะไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยถ้าเกิดไม่ชอบอะมันจะยากอย่างผมตอนเด็กๆผมเป็นคนไม่ชอบเล่นดนตรีอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เคยพยายามให้ผมไปเรียนเปียโนเงี้ยเรียนยังไงผมก็ไม่เอาผมไม่ชอบแบบเนี้ยแต่พอโตขึ้นมากลับชอบแล้วแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยครับมันฝืนกันไม่ได้เรื่องพวกนี้เนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่างานศิลปะประเภทอะไรก็แล้วแต่มีประโยชน์หมดครับดีหมดทั้งเด็กทุกประเภทเลยไม่ใช่แค่เด็กพิเศษเด็กปกติก็ดีนะครับดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามผู้ใหญ่ก็ดีครับไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กนะครับเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เนาะโอเคก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ